สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีตอนเย็นวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ครับช่วงนี้บางต้นก็เป็น หางแย้นะครับนี่ครับหางแย้ นะครับ เริ่มจะหมดแล้วนะครับแห้งนะครับใกล้จะหางแย้ใกล้จะไหม้แล้วนะครับ ครับช่วงนี้ก็จะงดน้ำนะครับหรือว่าลดปริมาณของน้ำลง ให้เขาเหี่ยวๆหน่อยนะครับนี่ครับถ้าหางแย้เขา สดชื่นเกินไปงอขึ้นข้างบนนะครับนี่ครับ เขาจะร่วงนะครับหางแย้ ถ้าสดชื่นเกินไปได้น้ำเยอะเกินไปนะครับ แต่อันนี้ก็ แนะนำยากนะครับเพราะว่าระบบน้ำแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับไม่เหมือนกัน นะครับปริมาณการให้น้ำ ครึ่งชั่วโมงแบบนี้นะครับ ถ้าให้ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแต่ว่าบางที่อาจจะได้น้ำเยอะบางที่อาจจะได้น้ำน้อยนะครับดังนั้นเราก็ ต้อง ดูสวนเรานะครับว่าปกติให้แบบไหนนะครับอย่างช่วงนี้ของผมปกติ ให้วันเว้นวันช่วงนี้ก็2วัน3วันครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอ หางแย้เริ่มไหม้นะครับเราก็จะเพิ่มปริมาณน้ำกลับมาให้เท่าเดิมนะครับแต่ว่าช่วงนี้ ให้เขารู้สึกว่า กำลังจะตายหน่อยนะครับเราถึงจะจับดีนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าหากว่าเริ่มรู้สึกสดชื่นนะครับถ้าน้ำเยอะตัวนี้ก็จะงอขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดีดแล้วก็หักนะครับ ที่เคยเจอนะครับ แต่แบบนี้เหี่ยวดีนะครับชอบ นะครับโอกาสติดก็จะเยอะถ้าเหี่ยวๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เหี่ยวเหี่ยว นะครับนี่ครับ เหี่ยวๆนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ด้วยกันนะครับการให้น้ำในช่วงที่ทุเรียนดอกบานนะครับ คือ เริ่มลดปริมาณของน้ำช่วงตั้งแต่ดอกหอมนะครับค่อยๆลดลงมานิดนึงนะครับ ดอกหอมจนถึงหางแย้ไหมนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยเพิ่มให้กลับมาระดับเดิมนะครับก็ยังต้องเลี้ยงน้ำอยู่นะครับไม่ใช่ว่างดไปเลยเหมือนกับช่วงกักโศกนะครับ คือแค่ให้เขารู้สึกว่าน้ำน้อยกว่าเดิมนิดนึง นะครับ แล้วก็ พอ หางแย้ไหม้เสร็จเราก็มาบำรุงหางแย้นะครับแล้วก็ให้น้ำกลับมาค่อยๆให้เพิ่มปริมาณ กลับมาให้เท่าเดิมนะครับแล้วก็รักษาระดับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงพามาชมเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ